สวัสดีค่ะเพื่อนๆ YainooAK นะคะ วันนี้ยายหนูตื่นขึ้นมาดูช่างเขาทาสี นะเขาคิดว่าเขาจะมาทาสีเหมือนอย่างที่เราทากันที่บ้านเราปรากฏว่าเขาใช้เครื่องพ่นค่ะ เมื่อวานนี้เขาได้มา ล้างเนอะล้างผนัง เมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนเมื่อวานสิมาล้างผนัง แล้วก็ เช้าวันนี้เขาก็ได้มาปิดเทป ตามขอบหน้าต่างตามเอาพลาสติกมาปิดหน้าต่าง แล้วก็ปิดเทปตามขอบที่เรา จะ trim คือ ช่วง trim เนี่ย ขอบหน้าต่างเนี่ยจะเป็นอีกสีหนึ่งใช่ไหมตัวบ้านจะอีกสีหนึ่งเขาก็จะมา ปิดขอบหน้าต่างให้เราก่อนนะแล้วก็พ่นสีที่ตัวบ้าน ซึ่งสีที่แรกเราเลือกเป็นสีแดงคล้ายๆกับเสื้อลุงชักนะ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนใจเปลี่ยนแบบนาทีสุดท้ายกันเลยล่ะ นะ เปลี่ยนนาทีสุดท้ายกันเลย ก็ได้สีที่ ค่อนข้างจะถูกใจ <laughs> ถูกใจหลายๆคนก็คือ ไม่ค่อยมีใครเห็นด้วยที่ยายหนูเลือกสีแดงเลือดหมูนะก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นบ้าน ในฟาร์ม แล้วก็เป็นบ้านโบราณ สมัยนี้คือเขาไม่ได้ทาสีแบบนั้นกันแล้ว แต่ความที่ยายหนูเป็นคนที่ชอบไง แล้วทีนี้ที่มาเปลี่ยนใจนี่ก็คือ หลังจากที่เราได้ผ้าม่านมาผ้าม่านเนี่ยเป็นสีเขียว ทีนี้ไอ้สีเขียวเนี่ย ถ้านอกบ้านมันเป็นสีแดง ข้างในบ้านผ้าม่านเป็นสีเขียว มันก็จะกลายเป็นคริสต์มาสไปเลย นะเป็นสีคริสต์มาส ก็เลย เข้าไปดูใน แอปของเว็บไซต์ที่เราได้ทำสีเอาไว้แล้วนะ เราทำสีเอาไว้มีอยู่ทั้งหมด <coughs> 7 สี ก็คือทำสีนี้แล้วยายหนูก็ไม่เอา ก็เปลี่ยนลองสีนั้นแล้วก็ไม่เอาลุงเขาก็ save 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 เก็บเอาไว้ สรุปแล้วเราไปได้สีนี้มาจากอพาร์ตเมนต์ นะก็ได้มามีมาสองสีเป็นออกสี ครีมคล้ายๆกับ สีกากีอ่อนๆเจ้ากากีมันก็ไม่เชิงนะ สีเนื้อ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นออกสีม่วงๆนิดๆคือม่วงออกชมพูนิดๆซึ่งสีนั้นยายหนูก็ชอบนะ แต่สรุปแล้วไปไปมาๆยายหนูก็เลือกเอาเป็นสี earth ก็คือสีออกธรรมชาติที่สุดก็คือน้ำตาลออกกากี นะ แต่ยายหนูจะเรียกก็เรียกว่าสีกาแฟใส่นม ใส่นมเยอะๆ <laughs> เมื่อวานช่างเขาได้มาสเปรย์ ล้างผนัง ล้างขึ้นไปถึงข้างบน ที่ขอบหลังคานู่นนะทำความสะอาดพวก ฝุ่นที่เกาะอยู่ตามผนังก่อนที่ วันนี้เขาจะมาลงสี ก็ขนาดใช้เครื่องพ่นแบบนี้นะเขายังต้องไป เอาผ้าไปคลุมรถ คลุมเรือของเพื่อนบ้าน เพราะว่า ละอองเม็ดเม็ดเล็กๆเนี่ยฝอยละอองเนี่ยมันอาจจะ ปลิวไปใส่รถ หรือว่าใส่เรือของเพื่อนบ้านได้ ตั้งแต่เกษียณมานี่ทำงานนอกบ้านไม่ได้หยุดนะทำรอบๆบ้านตลอด ทำครึ่งวันน่ะจะทำอยู่ประมาณครึ่งวัน ไม่เต็มวันดีก็พุงยุบไปเยอะเลย Sweetie, can you show your tummy? Pant, your pant, your pant, pant. Oh my God, look at that. <laughs> Look at your pant. <laughs> Turn around. Look at your butt. <laughs> ก็การทำงานเล็กๆน้อยๆนะ moving around ไม่ต้องว่าไปแบกไปหามอะไรเนี่ย มันก็เท่ากับเป็นการ burn แคลอรี่นะใน แคลอรี่สะสม ออกไปได้ทำให้น้ำหนักเราลดได้เหมือนยายหนูกับหลานชายเนี่ยไปทำงานที่ชีสเค้กเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้หยิบอะไรเข้าปาก แล้วก็ move around อยู่ตลอดเนาะน้ำหนักก็ลดลงถึงแม้ว่าเลิกงานมาเสร็จเนี่ยเราก็จะกลับมากินที่บ้านแล้วก็กินเยอะด้วยนะ แต่ก็ น้ำหนักไม่อ้วนไม่เพิ่มขึ้นนะ น้ำหนักก็ ตอนนี้คงที่ละใหม่ๆนี่ลดลงหวบหวบเลย ตอนนี้น้ำหนักคงที่ถ้าจะให้ผอมลงกว่านี้อีกยายหนูก็ต้องควบคุม เรื่องอาหารนะ เพราะว่าการทำงานเนี่ยเราทำได้เท่านี้แหละ เหมือนอย่างลุงชักเนี่ยทำงานก็ได้เท่านี้แหละ เริ่มต้นคือเรายังกินเท่าเดิมอยู่นะ แต่เราใช้การทำงาน นี่เราวันๆเราทำงานได้เท่านี้ ถ้าเราต้องการให้มันผอมกว่านี้ เราก็ต้องเพิ่มด้วยการ ลดปริมาณอาหาร ก็มาดูช่างทำด้านข้าง ทาสีด้านข้าง เขาพยายามที่เอากระดาษบังเพื่อไม่ให้สีสเปรย์เนี่ยมันปลิวเข้ามาที่ เรือเพื่อนบ้านนะ เห่าทำไมลูก หืม หนูเห่าทำไม เข้าบ้านลูกไป ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน ไปเข้าบ้าน ฟังรู้เรื่อง เข้าบ้านลูกไป เดี๋ยวลูกปลดก่อนสิ มาปลดก่อน ปลดก่อน ออกมาปลดก่อนสิ มา ออกมาก่อน ออกมาก่อน ยังไม่ได้ปลดเลย ไป เข้าบ้าน เข้าบ้านลูก เข้าบ้านไป เข้าบ้านไป